ผมว่าสำคัญมากที่สุดเลยคือเรื่องของการมี กีฬาต่างๆเนี่ยต้องมีไอดอล
ใช่ครับ
ฟุตบอลเจชนาธิป น้องเทนนิสเนี่ยสองเหรียญทองเนี่ย
ครับ
เป็นไอดอล
อืม
เป็นความหวังและแรงบันดาลใจของคนทั้งประเทศ รัฐบาลเองเนี่ยต้องสนับสนุน บุคคลเหล่านี้ที่ถ้าเกิดเป็นกีฬาอย่างเช่นเทควันโดเนี่ย เหรียญทองโอลิมปิกถือว่าเป็นจุดสูงสุดในชีวิต
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอย่างคุณบัวขาวเนี่ยแน่นอนมวยเป็นที่นิยมชมชอบทั่วโลกใช่ไหมครับเรื่องของเอ่อ ที่เราบอกศิลปินแห่งชาติเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยเป็นเป็นเป็นความหวังและแรงบันดาลใจอันหนึ่ง เรื่องของศิลปินแห่งชาติเนี่ย
อืม
ผมอ่านที่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม่แน่ใจว่าไม่ไม่มีนักกีฬาเลยนะ
ไม่มีครับ เป็น
ศิลปินแห่งชาติไม่มีนักกีฬาเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มีเลย
ใช่ไหมครับแล้วแล้วก็ศิลปินแห่งชาติก็ได้ก็ได้สิทธิพิเศษหลายอย่าง
ครับ
เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับก็ผมว่า จังหวะเหมาะสมก็ท่านรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็น่าจะมีการผลักดันถ้าเกิดเป็น เหรียญทองสองเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครได้รับอะ
<laughs>
นะครับหรือว่าการที่ คุณบัวขาวไปเผยแพร่ไม้มวยไทยเป็นในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ก็ฝากไว้แล้วกันในถ้าเกิดผมให้ได้ผมก็คงให้เป็นเป็นศิลปินแห่งชาติ